พระอรหันต์ที่จำพรรษา อยู่ในชายคา บ้านเดียวกัน ลืมตาก็เห็น หลับตาก็เห็น เป็นใครกัน กราบพระอรหันต์ทันใด ได้บุญทันที
ด้วยรักบันดาลนิทานสีขาว ของดร.อาจองค์ชุมสาย ณ อยุธยาค่ะ เรื่อง เจ้าของโรงสี บุตรชาย และลาชั้นดี นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเจ้าของโรงสีผู้เป็นพ่อ อาศัยอยู่กับบุตรชายวัย8 ขวบ ในที่ดินผืนเล็กๆของตน สองคนพ่อลูกอยู่กันอย่างพอมีพอกิน แต่ก็ถือว่ามีความสุขดีมาก วันหนึ่ง เจ้าของโรงสีผู้เป็นพ่อเกิดความคิดว่า ตนเองน่าจะขยายขนาดของโรงสีให้ใหญ่โตขึ้นอีกสักหน่อย จึงบอกแก่บุตรชายว่า พรุ่งนี้ลูกต้องตื่นแต่เช้านะ พ่อจะนำลาของเราไปขายในเมืองสักหนึ่งตัว เพื่อนำเงินมาลงทุนขยับขยายโรงสี ใครๆก็พูดว่าลาของเรานั้นมีแรงดี เพราะฉะนั้นพ่อคิดว่า เราน่าจะขายลาได้ราคาดีมากทีเดียวล่ะ เช้าวันต่อมา สองพ่อลูกจึงต้อนลาเดินทางเข้าเมืองแต่เช้าตรู่ เขากับบุตรชายช่วยกันต้อนลาอย่างทนุถนอม ด้วยกลัวว่าหากลาบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยระหว่างเดินทางอาจทำให้เสียราคาได้ เมื่อเดินมาได้ไม่ไกลนัก ก็ปรากฏหญิงสาวที่เพิ่งกลับจากในเมืองกลุ่มหนึ่งเดินสวนมาพอดี หญิงสาวคนหนึ่งในกลุ่มนั้น เห็นพ่อกับบุตรชายช่วยกันต้อนลาให้เดินไป ก็หัวเราะขึ้นพร้อมพูดกับเพื่อนๆของหล่อนว่า ดูนั่นสิ พวกเธอเคยเห็นใครที่โง่ขนาดนั้นไหม พวกเขาช่วยกันต้อนลา ในขณะที่ตัวเองต้องเดินไปเอง ทั้งๆที่พอจะขี่มันได้แท้ๆ เจ้าของโรงสีเมื่อได้ยินถ้อยคำเช่นนี้ ก็รู้สึกอับอาย จึงหันไปบอกบุตรชายว่า ลูกเอ๋ย ขึ้นมาขี่ลาเถอะ เดี๋ยวจะมีคนว่าเราโง่อีก เจ้าของโรงสีช่วยอุ้มบุตรชายขึ้นนั่งบนหลังลา จากนั้นเขาก็เดินเคียงไปข้างๆด้วยความรู้สึกที่สบายใจขึ้น เดินมาได้สักครู่ เจ้าของโรงสีก็สวนทางกับสุภาพบุรุษสูงอายุกลุ่มหนึ่ง เมื่อเห็นเจ้าของโรงสีเดินเคียงกับลา โดยมีบุตรชายนั่งอยู่บนลาเช่นนั้น พวกสุภาพบุรุษสูงอายุก็หันไปวิพากษ์วิจารณ์กันในกลุ่มว่า นั่นปะไรเห็นไหมละท่าน นี่แหละคือเครื่องพิสูจน์ในเรื่องที่ข้าพเจ้าเคยพูดเอาไว้ ทุกวันนี้ไม่มีใครสนใจใยดีอะไรกับคนแก่หรอก ดูเจ้าเด็กคนนั้นสิ มันช่างขี้เกียจจนน่าตำหนินัก มีอย่างที่ไหน ตัวเองเป็นลูก แต่กลับขึ้นขี่ลาสบายใจ แล้วปล่อยให้พ่อเดินตามอย่างนั้น ข้าพเจ้าเห็นแล้วทนไม่ได้จริงๆ แล้วเขาก็หันไปต่อว่าบุตรชายของเจ้าของโรงสีอย่างดุดัน ลงมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าเด็กถ่อย ให้พ่อเจ้าได้พักแข้งพักขาที่เมื่อยล้าซะบ้างสิ เจ้าของโรงสีได้ยินดังนั้น ก็รีบบอกให้บุตรชายลงมาจากหลังลา ส่วนตนเองก็ขึ้นขี่แทนที่ เดินมาได้อีกสักครู่ ก็พบกับกลุ่มของผู้หญิงและเด็ก คราวนี้มีเสียงหลายเสียงกล่าวประณามขึ้นมาว่า คนเห็นแก่ตัว ตัวเองขี่ลาสบายใจ แล้วปล่อยให้เด็กตัวเล็กขนาดนั้นเดินไปได้อย่างไรนะ แย่ที่สุดเลย เจ้าของโรงสีได้ฟังดังนั้น ก็ให้บุตรชายขึ้นมานั่งข้างหลังตน แล้วออกเดินทางต่อไป เมื่อคนทั้งสองเดินทางมาจนใกล้ถึงเขตเมือง ก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่ง เดินเข้ามาขวางทางไว้ พร้อมกับถามเจ้าของโรงสีว่า ขอโทษที่ต้องทำให้ท่านเสียเวลา แต่ข้าพเจ้ามีเรื่องข้องใจเรื่องหนึ่ง อยากกล่าวถามท่านสักหน่อย เชิญท่านกล่าวมาได้เลย เจ้าของโรงสีตอบรับอย่างมีไมตรี ไม่ทราบว่าลาตัวนี้เป็นลาของท่านจริงๆหรือ ชายแปลกหน้าถาม ถูกแล้ว เจ้าของโรงสีตอบ จริงหรือ ชายแปลกหน้าอุทานเสียงลั่น เป็นการยากจริงๆที่ข้าพเจ้าจะเชื่อเช่นนั้น ทำไมล่ะท่าน เจ้าของโรงสีเริ่มกังวล เห็นทีว่าเขาคงต้องทำอะไรกับลาตัวนี้ผิดไปสักอย่าง เพราะคงไม่มีเจ้าของที่แท้จริงคนใด กล้าใช้งานลาของเขาหนักเช่นนี้หรอก ชายแปลกหน้าบอก อย่างนั้นข้าพเจ้าควรทำเช่นใด จึงจะเหมือนเจ้าของลาที่แท้จริง เจ้าของโรงสีถามอย่างกังวลใจ ท่านก็อย่าใช้งานมันหนักนักสิ และหากท่านเป็นเจ้าของลาจริง ท่านและบุตรชายของท่านก็ควรช่วยกันแบกลาตัวนี้เสีย มากกว่าที่จะให้มันต้องแบกพวกท่านอยู่อย่างนั้น ชายแปลกหน้าแนะนำ เจ้าของโรงสีทำหน้ายุ่งยากใจอยู่ประเดี๋ยวหนึ่ง ก่อนจะตอบว่า เอาล่ะ เพื่อให้เป็นที่พอใจของท่าน ข้าพเจ้าจะพยายาม ดังนั้นเจ้าของโรงสีจึงบอกให้บุตรชายไปหาเชือกมาหนึ่งขด แล้วเอามามัดที่ขาคู่หน้าและคู่หลังของลา ส่วนตัวเขาก็หาท่อนไม้ในบริเวณนั้น สอดเข้าไปในช่องว่างระหว่างขาทั้งสองคู่ของลาที่ถูกมัด จากนั้นสองพ่อลูกก็ช่วยกันยกไม้ที่สอดร่างของลาขึ้น แล้วแบกลาเข้าไปขายต่อในเมือง สภาพคนสองคนและลาหนึ่งตัวในตอนนี้ เรียกว่าพิลึกพิลั่นเป็นที่สุด แต่เจ้าของโรงสียังไม่รู้ตัว และคิดว่าเขาได้ทำในสิ่งที่เหมาะสมที่สุดแล้ว จนกระทั่งเมื่อต้องเดินข้ามสะพานไปนั่นเอง ตรงสะพานมีชาวบ้านสัญจรไปมามากมาย ดังนั้นเมื่อทุกคนเห็นเจ้าของโรงสีและบุตรชาย หามลาเดินอยู่ในสภาพประหลาดเช่นนั้น จึงพากันชี้ชวนให้ดูเป็นที่ขบขัน หลายคนถึงขนาดวิ่งตามไปดู และส่งเสียงหัวเราะเกรียวกราว ลาเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบเสียงเอะอะอยู่แล้วโดยธรรมชาติ อีกทั้งตนเองก็กำลังตกอยู่ในสภาพลำบากทุลักทุเล มันจึงออกแรงดิ้นจนเชือกขาดและพลัดตกลงไปในแม่น้ำ เจ้าของโรงสีได้แต่มองดูสายน้ำที่เชี่ยวกรากพัดพาลาของตนหายลับไปต่อหน้าต่อตา โดยที่ไม่สามารถช่วยอะไรมันได้เลย ถ้าเราเดินมากับลาอย่างตอนแรก ไม่ต้องเชื่อคำใคร ป่านนี้เราคงนำลาไปขายในเมืองได้แล้วนะจ๊ะพ่อ บุตรชายเจ้าของโรงสีกล่าวอย่างไร้เดียงสา ซึ่งทำให้เจ้าของโรงสีรู้สึกละอายใจและสำนึกได้ เขากล่าวแก่บุตรชายว่า ใช่แล้วลูก เป็นเพราะพ่อไม่มีความหนักแน่นในความคิดของตนเอง เราจึงไม่ได้ขายลาอย่างที่ตั้งใจไว้ อย่างนี้โรงสีของเราก็ขยับขยายไปมากกว่านี้ไม่ได้ ซ้ำร้ายเรายังต้องสูญเสียลา ซึ่งเป็นสมบัติสำคัญของเราไปอีกด้วย เธอทั้งหลาย การยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนั้นเป็นเรื่องดีแน่แท้ทีเดียว แต่การยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น กับการยอมทำตามความคิดเห็นของทุกคน ย่อมเป็นคนละเรื่องกัน เมื่อเธอมุ่งมั่นว่าจะทำสิ่งใดแล้ว เธอย่อมมีจุดหมายเป็นของตนเอง และมีวิธีที่จะไปให้ถึงจุดหมายนั้นอยู่แล้วภายในใจ แต่บางครั้ง เธอก็จำเป็นต้องเปิดใจรับฟังคำติติง หรือข้อแนะนำของคนที่มีประสบการณ์มากกว่า มาใคร่ครวญดูบ้างอย่างมีเหตุผล ประสบการณ์ของเขาอาจช่วยเกื้อหนุนความคิดของเธอ และทำให้งานชิ้นนั้นสำเร็จเร็วขึ้น หรือประสบการณ์ของเขาอาจจะไม่มีประโยชน์อะไรกับงานของเธอเลยก็ได้ ทั้งสองประการนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ดังนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เธอจะต้องมีวิจารณญาณในการรับฟังให้มาก ก่อนจะนำมาปรับใช้กับตนเอง จำไว้เถิดว่า การทำอะไรก็ตาม เพื่อให้ออกมาเป็นที่พอใจแก่คนทุกคนนั้น ไม่มีทางเป็นไปได้ และสิ่งสิ่งนั้นก็มักจะไม่ประสบความสำเร็จหรอก ยิ่งไปกว่านั้น ก็อาจทำให้เธอต้องสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดไปอย่างน่าเศร้าอีกด้วย
ขอมอบความรักของฉัน แด่ทุกสิ่งพลันในโลกนี้ พ่อแม่คุณครูเพื่อนมิตรไมตรี สรรพสัตว์ และเทพยดา ขอมอบความรักแด่แผ่นดิน ต้นน้ำลำธารท้องฟ้า ให้ อยู่ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ